สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีด8เล่มนะคะ มาดูเล่มที่1กันนะคะ ความยาวอยู่ที่ 12.5 นะคะใบกว้างอยู่ 2.5 สันหนานะคะ 7 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่2นะคะ ความยาวอยู่ที่ 12.9 นะคะใบกว้างอยู่ 2.4 สันหนา 6 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่3นะคะ ความยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว ใบกว้างอยู่ 2.4 สันหนา 7 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่4นะคะ ความยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว ใบกว้างอยู่ 2.4 สันหนา 7 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่5นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว ใบกว้างอยู่ 2.3 สันหนา 6 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ เล่มที่6นะคะอีมีดโต้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 10.8 นะคะ ใบกว้างอยู่ 2 นิ้ว สันหนา 5 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6.5 นะคะ เล่มที่7นะคะ เป็นมีดแร่นะคะ ความยาวอยู่ที่ 10.5 นะคะ ใบกว้างอยู่ 3 นิ้ว สันหนานะคะ6 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เล่มที่8นะคะ ความยาวอยู่ที่ 10.2 นะคะ ใบกว้างอยู่ 2.3 สันหนา 6 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ มีทั้งหมด 8 เล่มนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ แต่ละเล่มจะลายไม่เหมือนกันนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้เปลี่ยนเคมมาเล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้งานหนักลุยได้เลยนะคะ มีทางแล้วเราทำมา ใช้งานจริงๆนะคะ งานหนักลุยได้เลยนะคะ สินค้าตรงปกทุกเล่มนะคะ ถ้าสินค้าไม่ตรงปกแม่ค้ายินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะ ถ้าเป็นร้านมีดช่างสันนะคะ รีวิวจากสินค้าจริงนะคะ ถ่ายจากมีดจริงค่ะเรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ วันนี้มาปล่อยออกอยู่ที่ 650 ส่งฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านค่ะ